สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้วรุตาจะไปช่วยชีวิตผักติ้วค่ะ ผักติ้วจะเป็นผักที่ค่อนข้างจะหายากมากเลยค่ะ ในเมืองที่วรุตาอยู่นะคะ จะหาได้ยากมากๆเลยค่ะ แล้วเจออยู่ไม่กี่กอเองค่ะ แล้วผักติ้วต้นนี้ที่วรุตาจะไปช่วยชีวิตของเขานะคะ เขาก็เกิดอยู่บนผืนหญ้านี้แหละค่ะ แล้วก็จ้างเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มาตัดหญ้า ตัดต้นติ้วไปด้วยค่ะ ติ้วกำลังงามงาม วรุตาเห็นแล้วใจหายแวบค่ะ ก็เลยวันนี้จะไปเอาเขามาปลูกไว้ในสวนค่ะ เขาจะได้เติบโตอย่างเต็มที่ แล้วก็วรุตาก็จะได้เก็บกินในสวนโดยที่ไม่ต้องหาที่ไหนมาแล้วค่ะ วันนี้ถนนก็จะเริ่มทำอะไรอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้คือจะมีการซ่อมแซมอีกแล้วค่ะ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยจะดีค่ะ ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่ม วรุตาก็ไม่ค่อยจะสบายด้วยค่ะ เสียงแหบๆ มองไปฝั่งนู้นผักเสี้ยนฝรั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ อยู่ริมถนน โอ้โห ถ้าไม่ใช่อยู่ริมถนนเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเขาโดนตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็ผักติ้วฝรั่งของวรุตาก็โดนไปด้วยค่ะ เพื่อนๆก็คงจะจำคลิปอันเก่าได้นะคะ เดี๋ยววรุตาจะไปหาผักติ้วตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะผักติ้ว โอ้ยวันนั้นขึ้นมาดอกสวยมากๆเลยค่ะ ใบงามงาม ตอนนี้เหลือแค่เท่านี้เลยค่ะ ยอดอะไรก็โดนตัดไปหมดเลยค่ะ โอ้ น่าสงสารมากๆเลย เดี๋ยววันนี้วรุตาจะขุดไปค่ะ จะขุดไป เพราะว่าหญ้าถ้าเป็นบริเวณแบบนี้นะคะ ถ้าเขาสูงเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตัดค่ะ และในบริเวณทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะ สารพัดพืชสารพัดผักป่ากินได้เลยค่ะ แต่วันนี้เรามาช่วยผักติ้วกันก่อนนะคะ ผักติ้วค่ะ นี่ใครที่ยังไม่รู้จักผักติ้ว นี่ค่ะ ดูคอดูต้นของเขาให้ดีนะคะ นี่คือส่วนที่เขาจะแตกมาเป็นดอกค่ะ นี่ ใบของเขาเดี๋ยววรุตาจะชี้ให้ชัดดูให้ชัดๆเขาจะเป็นก้านแบบนี้แล้วก็จะมีใบของเขาเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ ภาษาเยอรมันเขาเรียก Sauerapfel นะคะ นี่ พอจะแยกแยะออกไหมคะ นี่คือผักติ้วค่ะ นี่ดูใบของเขาให้ชัดอีกทีค่ะ ผักติ้ว อุ้ยนี่โดนขี้นก ดูนี่เมื่อกี้ดูใบเล็กนะคะ อันนี้มาดูใบใหญ่ของเขาหน่อยค่ะ เสียงวรุตาหาจะแหบๆนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาขุดช่วย ผักติ้วฝรั่งเดี๋ยวเอาไปปลูกในสวนน้อยของวรุตาหลังบ้านกันเลยค่ะ ผักติ้วของวรุตาค่ะ เดี๋ยวเรามาขุดกันเลยค่ะ ว่าจะได้ขนาดไหน โอ้ยดูรากเขา โอ้ยรากเขาลึกเหมือนกันค่ะ เขาก็ไปนี่ไปถึงไหนตอนไหนเลยค่ะ โอ้ย นี่รากของเขาโอ้ยดูนี่ค่ะ โอ้ยรากของเขาเหลืองเหลือง นี่ค่ะ รากของเขาเหลืองเหลือง เดี๋ยววรุตาก็จะนำไปปลูกในสวนหลังบ้านของวรุตาค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยปลูกต้นติ้วด้วยกันนะคะ เป็นการอนุรักษ์ผักป่าค่ะ เพราะว่าทั้งผืนหญ้าตรงนี้นะคะ มีแค่ต้นนี้ต้นเดียว แล้วก็ในสวนที่เป็นดอกเดซี่ ดอกฟันสิงโต หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ผักเสี้ยนฝรั่งก็เยอะแยะไปหมดแล้วค่ะ แต่ผักติ้วมีแค่ต้นนี้ต้นเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ผักติ้วมาอยู่ในสวนของวรุตาแล้วค่ะ ได้มาทั้งต้นเลยค่ะ แล้วก็ทั้งหญ้าด้วย นี่ผักติ้ว เดี๋ยวจะมาปลูกกันมุมนี้ค่ะ เพราะพื้นที่วรุตาไม่ค่อยจะมีเยอะแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ อันเนี้ย ใบบัวบกฝรั่ง เยอะมากๆเลยค่ะ ต้องถอนก็ออกบ้างอย่างนั้นเต็มสวนไปหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องเอาอย่างอื่นมาปลูกเสริม บัวบกฝรั่งเขาจะมีหัวแบบนี้นะคะ เขาก็ขยายตัวแบบหัวค่ะ ดูนี่นะคะ เต็มไปหมดเลย ต้องคลุมพื้นที่ไม่ให้เขาอยู่เยอะ อุ้ยนี่เจ้าหนอนน้อย หนอนน้อยไปอยู่ตรงนู้นก่อนค่ะ นี่คือหอยทากค่ะ เดี๋ยวขุดพื้นที่ เดี๋ยวเราจะมาปลูก ต้น ผักติ้วฝรั่งกันค่ะ อันนี้ก็ต้องเอาออก นี่ ผักติ้วฝรั่ง โอ้ย ได้มีที่อยู่แล้วค่ะ จบจบจบ เขาได้มีที่อยู่แล้วค่ะ นี่ผักติ้วฝรั่งของวรุตา ใครที่ยังไม่ลองหาผักติ้วฝรั่งมารับประทานลองดูนะคะ ช่วงนี้บางที่อาจจะมีเยอะแต่แถวที่วรุตานี้คือแทบจะไม่มีเลยค่ะ พอเห็นสักกรนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมารดเขา ให้เขาได้เติบโตแข็งแรงวรุตาจะได้กิน แล้วก็เมื่อวันก่อนวรุตาก็เอามาปลูกอีก2ต้น เดี๋ยวไปดู2ต้นนู้นนะคะ 2ต้นนี้ก็อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ ได้มาไม่มีใบเลยนี่ค่ะ ใบของเขา นี่ แล้วก็มีดอกของเขานิดนึง ส่วนอีกต้นนี้ก็มีดอกค่ะ แต่ใบไม่รู้จะรอดหรือเปล่า วรุตาเอามาปลูก ไม่รู้ก็ลุ้นๆกันไปค่ะ ก็รดน้ำให้เขาอยู่ทุกวัน ก็นะคะ ผักป่าตอนนี้มีอยู่มากมายหลายชนิดกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ฝากเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย